มาพ้อกับบ่าวน้อยในเช้ามื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งต้นทุเรียนหลังปลูกลงดินได้สองเดือนนะครับแล้วก็มีต้นหนึ่งที่มีอาการเค็มปุ๋ยนะครับ แล้วเฮาสิสังเกตจั่งใดว่าต้นทุเรียนเฮามีอาการเค็มปุ๋ยนะครับแล้วก็ สิแก้ไขจั่งใดนะครับ แก้ไขจั่งใดเมื่อ ทุเรียนเฮาเค็มปุ๋ยนะครับ มาเบิ่งต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นแรกนี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ หลังปลูกลงดินได้สองเดือนนะครับ ต้นนี้ ต้น แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ทุเรียนปลูกลงดินได้สองเดือนก็สิประมาณนี้นะครับ เรามาเบิ่งต้น ที่สองกันเลยนะครับ ต้นที่สองนี่สิเป็นแดงอินโดนะครับ สายพันธุ์แดงอินโด บ่าวน้อยบ่เคยเห็นหน่วยจักเทื่อนะครับบ่เคยเห็นหน่วยแล้วก็บ่เคยได้ ซิมรสชาติว่าเป็นแนวใดครับ สายพันธุ์แดงอินโด อันนี้มันสิเป็นลักษณะใบใหญ่นะครับบ่าวน้อยเห็น มันแปลกดีนะครับใบใหญ่เป็นตาปลูกง่ายนะครับก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ แล้วก็มาเบิ่งต้นที่สามนะครับต้นที่สามนี่ก็เป็นสายพันธุ์หมอนทองคือกันนะครับ สายพันธุ์หมอนทองแต่ว่าต้นนี้พัฒนาการช้ากว่าหมู่แหน่จักหน่อยนะครับ บ่ยอม แตกใบนะครับบ่ยอมแตกยอด เพิ่งจะเริ่มแตกยอดนะครับสองเดือนกว่าๆแล้วครับสองเดือนกับอีก สิบมื้อนะครับ แต่ว่าต้นก็ สมบูรณ์ดีนะครับต้นใหญ่ขยายต้นได้ดีนะครับ เป็นเพราะต้นนี้นะครับ ที่เฮ็ดให้ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะมันเค็มปุ๋ยนะครับ บ่าวน้อยบ่เห็นมันแตกยอดจักเทื่อก็เลยเอา ฝุ่นเอาปุ๋ยมาเล่งใส่นะครับต้นนี้ ก็เลยไปใส่อีกต้นหนึ่งคือกันนะครับ มันก็เลยเค็มปุ๋ยซ้ำ นี่ครับว่าเบื้องต้น นี่ที่ว่า เค็มปุ๋ยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทอง อันนี้สิ สมบูรณ์ดีอยู่ครับแต่ว่าผิดแต่ เค็มปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยหนักโพดนะครับ เบิ่งเผินๆนี่ก็คือจังบ่เป็นหยังนะครับ แต่ให้สังเกตเบิ่งหม่องนี้ครับ ปลายใบครับ ปลายใบสิไหม้เขาครับ เค็มปุ๋ย บ่าวน้อยใส่เกินอัตราไปหน่อยนึงนะครับหลงกันนะครับระหว่างต้นนั้นกับต้นนี้ แต่มันใส่ขึ้นบ่ได้ใส่บ่าวน้อยก็เลย เติมเข้าไปอีกหน่อยก็เลยเค็มปุ๋ยซ้ำครับ อาการเค็มปุ๋ยมันสิ ไหม้เขามาจากปลายใบนะครับ ถ้าเป็นเพลี้ยเป็นหยังสิเป็นจากขอบนะครับ เป็นจากขอบใบ แต่อันนี้เค็มปุ๋ยนะครับมาจากปลายใบเลยครับ แต่สำหรับ วิธีแก้ไขนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับช่วงนี้ก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่นเลยนะครับ งดปุ๋ยงด งดปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะครับงดไปเลยนะครับ จนกว่ายอดเพิ่นสิแตกมาใหม่นะครับ รอจนกว่ายอดสิแตกมาใหม่ ยอดแตกมาใหม่แล้ว สุดหนึ่ง สุดที่สอง ค่อยสิใส่ปุ๋ยนะครับ ค่อยสิเริ่มใส่ปุ๋ยตามรอบปกตินะครับเนาะ สำหรับวิธีแก้ไขอัน ทุเรียนมันเค็มปุ๋ยนะครับ นี่ครับต้นทุเรียน สองเดือนกับอีก สิบมื้อครับ